สวัสดีครับโมเมรถสร้างนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวมาให้ชม อีกหนึ่งคันนะครับผมที่เพิ่งวางเครื่องเสร็จนะครับ วางเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะครับ เป็น lifan สองร้อยห้าสิบนะครับ มานี้นะครับผม อีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้ lifan ออกทั้งหมดสองคันนะครับที่กำลังสร้างอยู่ อ่าแล้วก็อเนกประสงค์อีกสาม อ่าคันนี้เป็น lifan อีกหนึ่งคันนะครับแต่เครื่องยังมาไม่ถึง อันนี้ก็อเนกประสงค์นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามคิวสร้างมาได้นะครับผม นี่ก็เชื่อมแบบ พอให้มันอยู่ก่อนนะครับผม ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี้ก็น่าจะแบบเชื่อมเก็บรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ทำตัวชุดเกียร์ด้านหน้านะครับ คันเกียร์นะครับ เป็น lifan สองร้อยห้าสิบ cc นะครับคันนี้ ก็คืบหน้าไปอีกนิดนึงนะครับผม นี่เป็นชุดสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับผมเดี๋ยวคันคันสตาร์ทก็ใส่ไว้ก่อนจะถอดออกนะครับ เป็นสตาร์ทมือนะครับห้าเกียร์ไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับผม อนาคตก็จะมีตัวที่เป็น มีเกียร์ถอยนะครับแต่ก็จะเหลือสี่เกียร์นะครับสี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ โอเคก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาออกมา ทำเสร็จแล้วเราจะออกไป test กันนะครับผมทั้งหมดห้าคันนะครับผม lifan สองอเนกประสงค์สามนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปนะครับผม โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ